ครับ ขอสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ครับ เรามาเยี่ยมชมครับ ประทีปฟาร์มครับ ศูนย์พัฒนาวัวบราหมัน อำเภอสุวรรณภูมิครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ หรือเสี่ยก้องครับ ฉายากันขึ้นคือว่าเสี่ยก้องนา ครับผม มา เฮาสิพากันมาลักงัวน้อยไปหัน ยินว่าเจ้าของบ่อยู่ว่าซั่น มาเด้อพี่น้อง เฮ้ย อะไรเนี่ย มา ตามมา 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 นี่ครับ บักน้อยๆ ครับ สิจับมันหัน มา ตามมา ตามมาเด้อ เจ้าของบ่อยู่ก็ลักวิยาสดแล้วเนาะ มันฮู้โตแล้ว มันฮู้โตแล้ว มันไปแล้ว มันฮู้โตแล้ว ไปครับ หัวเกี้ยว หัวเกี้ยว ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
มันฮู้แล้ว บ่ได้ขา เอาไหม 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 โอ้ย สิได้หันบ่เนาะ งัวน้อยตัวนี้ เดี๋ยวนี้จักที่ไหนดีกว่า ไปเลยครับ ไปเลย ไปเลย ไปพุ่น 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 เออ ขอไปนะครับ ไปเลย ไป ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ พุ่น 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 บังมัน บังมัน เว้ย
ออกมวนออก ย่าไปสิเมื่อยก่อนอยู่
พ่อไปเอาเชือกมาทำไมอะ อยากกินลาบ
ไปครับ ไป ตามมันนำไปเบิ่งมัน ไป มันอยู่ไส
<laughs>
พุ่น
เขาไปทางไหนของเขา
พุ่น
เขาไปทางไหนเฉย อย่าดื้อลูกมันสิเจ็บ
เห็นไหม ดูละ
ให้เรียนให้เจ็บไปลวง
อย่ากินอย่ากินอย่ากิน เรียบร้อย
แป๊บหนึ่ง
เนี่ยนะครับมาฉีดวัคซีนครับตัวนี้ ไป